a l <Wasser> สวัสดีครับวันนี้าพบกับสมเด็จเช่นได้บางพงษ์ถ่ายชัดไหมยคผมเพิ่งล้างมันครับ นี่เขามาใส่น้ำหงชุดน้ำส้มอย่างละแพ็คก็ตาง้านมันเก็บหลังเรออันนี้มารับเอเดร์ก่อนของเนีุ่๊กายงสองหน้าี๋ยวนี่มันนี่มาการเยเราพยยามา ไอ้เาจน้าเน้ำน้ำร้อนกับสไลชยแช่นะับพระมันจะเปลี่ยนสภาพเป็นสีขาวฟ้าอีก่นัน เอาไอ้ชุดเลยชุดแขนนี่เโมันซูงต้องเปลี่ยนสภาพแชรไู่้นะมันทีวัดฟันมือใช่ไหมก็เขาี่ยนกันไหมต้องใช้ออกว่างเยถอออกนิดนึงดับเห็นไหมครับ๋ยวให้ดูสักคู่มันจึ้งชางเาครับมันจะรั่วพระมันเก่าจริงพรมันเก่าจริงขึ้นฝาที่กยนี่ต้ลไม่ค่อยงให้ใครดูครับนี่ล้างให้เพื่อนๆดูสูตร ลำลาโบราณแบบแข็ดีมาบุรุเปียกแขนเี้ยจักพัด่ายเปนันแข็นขวาเราเข็นขวาเราเข็นขวามันแร้งเอาเข็นซ้ายแล้วกันนาะ สุดได้บงังคับผมเดี๋ยวดูเราสองกล้องด,ดูก่อนที่สภาพสวยงี้ต้องมีประมาณสามล้านนะครับ สร้างทำร้านภาพสวยมากซื้อแล้วมีความฝันซื้อแล้วมีความหวังภาพชี้ใชได้ที่สามสามร้านซื้อแล้วโอ้กูโดนโอ้กูโดนไม่มีความสุขอันนี้ซื้อแล้วมีความสุขโอเมีความสุขมีความหวังโอเคใช่ได้เพลงปั้นนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อทักมาได้นะครับขึ้นฟ้ากขาวอะไรไหมครับพอร้างอุ่นแล้วมา พระปริทำธรรมชาติครับพ้ะนี่จะอยู่ยอดกุอยู่ข้างในอาจโดนทรายทับมันไม่ค่อยมีขี้กูนะผ้าสะอาดพ้ะที่ไม่มีข้าบกูนี่จะเล่นราคาสูงหน่อยคนระับนี่นอนใส่ธรรมชาติธรรมชาติของความเก่าขึ้นมาหลังจากที่มันล้างวัดเราก็จะเห็นดู โเทพ้ยโอน่าํมลากรารอเสียปอน,น่ะครับเพเสียปอนมันตกลง,ง,ง,งตุงต่ยวันละครั้รอยู่แล้ว